หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่บอกความสามารถ หน้านอกแต่งให้พอดี หน้าที่หน้าในและหน้าที่แต่งให้มากๆ สวัสดีครับผม สวัสดีไปยังมิตรหมอแคนแฟนหมอลำแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ เอฟ ซี ของกีฬาน้อยอุ๋งอิ๋งสู่ผู้สู่คนนะครับเด้อ มาพบมาพ้อกันกับช่อง YouTube ไทยสีเกตชาแนล คลิปนี้สิมาเว้าฮอดจอดถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง สิเป็นเรื่องหนังหยังนั้น ก่อนอื่นมาส่งงานให้กับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก่อนเนาะครับเนาะ เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้โพสต์ส่งงาน ส่งงานจ้า ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เด้อจ้าที่เอ็นดูฮักแพงหลาอยู่ตลอด ขอบพระคุณที่บ่ทิมหลา ขอบพระคุณที่อยู่นำหลามาจนฮอดมื้อนี้ ถ้าหลาบ่มีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คอยดันหลา หลากะคือสิบ่ได้มาป่านนี้ และกะผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จหลาเด้อจ้า นั่นก็คือพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และบ้านสาวน้อยเด้อจ้า ขอบพระคุณบ้านฮักทุกหลังของหลา และพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของหลาทุกคนเด้อจ้า ที่ฮักแพงหลา เอ็นดูหลาอยู่ตลอด หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ใส่อีโมจิเป็นรูปหัวใจตามสเต็ป และก็โพสต์รูป เอ่อ โพสต์รายชื่อเนาะ คนที่ให้มาไล่ แม่พันทวี เอฟ ซี จาก เอ่อ ลุงเหน่งนครปฐม แม่สุ เอฟ ซี ไต้หวัน เอฟ ซี ประทาย แม่ประภาพร และสิ่งของมากมายที่มอบให้หลาเด้อจ้า หลาขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยเด้อจ้า ฮักแพงอีหลาแบบนี้ไปดนๆ เด้อจ้า หลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้า ใส่รูปอีโมจิเป็นรูปหัวใจตามเดิม กะเป็นรูปตามนี้ครับพี่น้อง นี่ ตามสเต็ปของอีหลาน้อย ที่ออกมาส่งการบ้าน ทุกครั้งทุกวันที่มีการแสดง นี่คือความหักความแพง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง งามทั้งภายนอก งามทั้งภายใน อย่างที่ผมว่าไป หน้าในและหน้าที่ทำให้มากๆ คนที่สิประสบผลสำเร็จได้นั้น ข้างในมันต้องใสบริสุทธิ์ เมื่อออกมาสู่ภายนอก ความบริสุทธิ์เหล่านั้น มันก็เฮ็ดให้ความสดใส ของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ที่ได้เบิ่งได้แยงต่างก็อมยิ้ม ไปตามๆกัน มื้อนี้เป็นมื้อที่สำคัญอีกมื้อหนึ่ง ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ของหมู่เฮาเจ้าข่อยแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะ ส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจ ไปให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง บันทึกเสียง ให้เสร็จในเร็วพลัน ทุกครั้งที่อีหลาน้อยอัดเสียงบันทึกเสียงนี่ บ่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงครับ บางทีบางครั้งหกชั่วโมงแปดชั่วโมงก็มี เพลงแรกๆเฮาสิได้เห็นว่า เริ่มต้นแรกๆ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ให้แทบทุกเพลง เพลงหลังๆมานี้สุด อ่า มาครั้งสุดท้ายก็สิเป็นเอิ้นฮักนางเอกน้อยเนาะครับเนาะ บ่ให้ตัวนี้ มีสปิริต มีความอดทน มีความมุ่งมั่น ในการทำงานอย่างเต็มที่ ถ้าเพลงใดอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่มีเวลาซ้อมมาก อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งกะสิมีความมั่นใจ มั่นใจแล้วก็ปล่อยออกมาทำออกมาได้เต็มที่ใช้เวลาไม่นาน ทั้งนี้ทั้งนั้น มันก็ขึ้นอยู่กับ ครูอาจารย์เนาะ โปรดิวเซอร์ เพิ่นต้องการคุณภาพ สิ่งที่เฮาได้เห็น อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งร้องในทุกๆเพลง ล้วนแล้วแต่มีคุณภาพ แห้งกดดันอยู่กับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลัง แม่นยังจังแห้งกดดัน หนึ่ง อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นซูเปอร์สตาร์ มีชื่อเสียง เพลงมันสิบ่คือเก่า บ่เป็นแนวเก่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮาฮู้อยู่ เพลงนี้เป็นจังหวะลำเพลิน เป็นจังหวะลำเพลิน เป็นครั้งแรกที่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งได้ออกซิงเกิลเป็นลำเพลิน อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็สิชินอยู่กับลำเพลินตีกลองน้ำแล้ว นี่แหละแม่นหยังอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจังต้องไปหัดร้องลำเพลิน เพราะเจ้าของเป็นธิดาลำเพลินเงินล้าน ได้รับคำสบประมาทมาต่างๆนานา บ่ว่าจะเป็นการเต้น บ่ว่าจะเป็นการร้อง มีคอมเมนต์ลบๆมากมายที่ติ ที่ติง ณ ปัจจุบันเราเห็นได้ว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ผ่านอะไรมามาก การทำหน้าที่ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่ทำหน้าที่เต็มร้อย ทุกๆครั้งที่ได้ลงสนาม หลายหลายเทื่อหลายหลายครั้ง เราสิได้เห็นว่าอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งจะขอต่อเพลง ผมว่าสิมีศิลปินคนเดียวครับ ที่ขอต่อเพลงจากครู ขอเพิ่มอีกจักหน่อยแหน่ เพิ่มอีกจักเพลง หลายศิลปินเขาให้ร้องซ้ำใดก็ร้องซ้ำนั่นครับ มีความพอใจซ้ำนั่น แต่อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นคนที่แปลก เป็นคนที่พิเศษ หักในเสียงเพลงอีหลี ดังนั้นมื้อนี้ส่งแรงเชียร์แรงใจให้อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ พี่น้องฟังไปขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแย่ง มื้อแลงอย่าลืมอย่าพลาด ที่บ้านหนองแคนบ่พี่น้อง ตำบลธนสาร อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น มื้อแลงนี่งานฟรีครับ ทางด้านเจ้าภาพเจ้าการเจ้างาน จ้างสาวน้อยไปเสพไปงาน งานกฐิน มหากฐิน คลิปนี้ฝากตอนไว้แต่เพียงส่ำนี้ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาแย่งพ้อกันคลิปหน้า สบายดีครับผม